สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวง ดวงดีราศีสิงห์นะคะ ดวงของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะแหมลิ้นพันกันนิดนึงขออภัยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันก่อนที่เรื่องของเรื่องดีๆนะคะ ของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ชาวสิงห์นะคะ ไพ่สามใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าอ่าคุณอาจจะต้องผ่านเรื่องของการสูญเสียหรือเสียสละอะไรไปบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ คุณถึงจะมีทางเลือกเข้ามาใหม่ๆนะคะคำว่าสูญเสียหรือเสียสละนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเหมือนคุณจะจะขายบ้านได้นะคะ ขายรถสำเร็จนะคะ ลาออกจากงานได้สำเร็จนะคะ หรือว่าไปพ้นจากสภาวะที่คุณไม่ชอบไม่โอเคได้นะคะหรือบางคนอาจจะแบบเลิกกับแฟนได้สักทีโอ้ฉันโล่งใจอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เมื่อคุณจัดการเรื่องในอดีตที่คุณไม่โอเคไปได้ละนะคะ คุณก็จะมีเรื่องของทางเลือกนะคะ การได้มาซึ่งอะไรใหม่ๆนะคะนะใครขายบ้านขายรถนะคะ ก็จะมีเรื่องของการมาเลือกเลือกช่องทางนะคะ ในเรื่องของการซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ แต่คุณก็อาจจะติดติดแบบลังเลลังเลอะไรอย่างนี้อยู่บ้างนะคะ อาจารย์มองว่าเออเดือนกุมภาแม้ว่าจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเองก็ยังอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรับโอกาสอันนี้เอาไว้นะคะ ไพ่แอบบอกอย่างอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือกุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับชาวสิงห์เนี่ย คุณน่าจะมีโชคดีข่าวดีหรือเรื่องดีๆอะไรบางอย่างมาจากกลุ่มเอ่อกลุ่ม แอล จี บี ที นะคะอ่าโดยเฉพาะยังไงดีไม่โดยเฉพาะแล้วกันเอาเป็นว่าตีรวมๆว่าเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที เนาะจะเป็นเพศกำเนิดเป็นชายเป็นหญิงหรืออะไรใดๆนะคะ ถ้ามีเรามีเพื่อนนะคะที่เป็น แอล จี บี ที เนาะหรืออาจจะมีลูกค้ามีใครมาติดต่อเรานะที่เป็น แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เตรียมรับไว้ได้เลยว่าคุณน่าจะมีข่าวดีหรือว่าเรื่องอะไรดีๆบางอย่างจากเขานะคะ อ่าประมาณนี้ทีนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นอุดแล้ว แต่เป็นอุดในภพมรณะนะคะ ถามว่าชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีโอกาสอะไรเข้ามาบ้างนะคะ อันนี้อาจารย์เห็นเป็นโอกาสเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะไปต่างประเทศเดินทางโยกย้าย เดินทางเรื่องของการงานนะคะ เดินทางเที่ยวท่องเที่ยวกับแฟนอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ บางคนจะมีเรื่องของการได้เงินเป็นลักษณะของเงินที่เป็นมรดกนะคะ เงินตกเบิกเงินเก่าๆขายของเก่าได้เช่นกันนะคะ แต่ใดๆก็ตามทีระวังระวังสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ ศุกร์กุมราหูในภพมรณะมีดาวกระตุ้นภพมรณะแบบนี้เนี่ยนะคะ ใดๆก็ต้องระวังไว้โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบน้ำระบบทางเดินหายใจอะไรต่างๆในร่างกายนะคะ อ่าทีนี้มาลงลึกดีเทลแต่ละด้านในชีวิตของคุณกันต่อนะคะ ชาวสิงห์ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์คุณจะมีเกณฑ์เรื่องของการได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่างเข้ามา ซึ่งมันก็ตรงกับไพ่เรื่องดีๆสามใบแรกอยู่แล้วนะคะ ใครที่จะไปสอบนะคะ สมัครงานสมัครสอบแบบเอ่องานราชการอะไรใดๆนะคะ คุณจะมีโอกาสเรียกว่าชื่อติดโผนะ เรียกว่ามีข่าวดีแบบนี้เข้ามานะ ดีใจได้เลยแหละนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ตอนนี้นะดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ มันจะมีความปั่นป่วนผันผวนในเรื่องของการเงินนะ คือปั่นป่วนในลักษณะที่เรียกว่าคล้ายๆกับเหมือนมีเงินเข้าเงินออกเยอะ แล้วเราอาจจะลืมทำบัญชี หรือบางทีพกเงินไว้นะคะ พกเงินส่วนในกระเป๋ามีเงินในบัญชีนู้นบัญชีนี้ แล้วคุณใช้ไปใช้มาแล้วคุณงงคุณสับสนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าอย่างไรก็ตามทีไพ่ประจำตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่สี่เหรียญ คุณน่าจะไม่ค่อยมีเรื่องของการใช้จ่ายมากสักเท่าไหร่นะ เหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงการพยายามรัดเข็มขัดใดๆอยู่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะคุณได้ไพ่สองไม้เท้านะชาวราศีสิงห์เพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆกันเนี่ยนะคะ ให้ความร่วมมือนะคะ ช่วยเหลืออะไรต่างๆกันดีนะคะ บางคนอาจจะต้องแบบเลิ่กลั่กในเรื่องของการเดินทางหน่อยวันนี้ไปจังหวัดนี้วันโน้นไปจังหวัดโน้นนะคะ จะมีเรื่องแบบเดินทางอะไรเงี้ยเข้ามาแบบจุกจิกจุกจิกตลอดเดือนนะ ไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ King of Cups นะคะอ่ะภายในบ้านบรรยากาศสงบดี ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะคุณอาจจะได้ที่พึ่งที่ปรึกษาเป็นคนในบ้านนี่แหละ แทบจะไม่ต้องแบบไปหาหมอดูหรือไปหาคนอื่นที่ไหนเลยนะคะ อาจารย์มองบรรยากาศอบอุ่นดีนะภายในครอบครัว ส่วนไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะถ้าใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้องมีบริวารอาจจะมีคนลาออกนะคะ หรือถ้าไม่ลาออกก็อาจจะมีการลาแบบลายาวๆ ลาเดินทางไกล ลาแบบหลายๆวันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกนะคะ ช่วงนี้น้องจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะ มีเรื่องของการเดินทาง หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการย้ายหอย้ายที่เรียน เดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่อ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Page of Cups นะคะอุปสรรคปัญหาตัวปัญหาอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมองว่าเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ และส่วนใหญ่จะมักจะเกิดจากอาการน้อยใจอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะมีลูกน้องบริวารบางคนที่มันง้องแง้งงี่เง่า <laughs> นิดๆหน่อยๆทำให้คุณรู้สึกรำคาญอะนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Wands นะคะ คนโสด คนโสดจะมีโอกาสเรื่องของการได้เริ่มต้นใหม่ มีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามานะคะ สุขในภพมรณะแบบนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนไกลก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้ว ดูเหมือนคุณทั้งคู่จะมีเรื่องของกิจกรรมในการทำอะไรใหม่ๆนะคะ เช่น เปิดบริษัท เปิดกิจการนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสไหมนะคะ เกิดขึ้น คนที่ยังคุยคุยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาขอคุยเพิ่มนะคะ หรือว่าคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะมีการนัดเดท การนัดไปทำ activity อะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำร่วมกันนะคะ ได้ด้วยเนาะ สำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกาย Ace of Coins นะคะอ่ะสุขภาพก็อย่างที่บอกนะคะ ระวังเรื่องของโรคทางเดินหายใจนะคะ โรคเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบเลือด ระบบของเหลวต่างๆในร่างกายนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเครียดๆนิดนึงนะ ตรงที่แบบ เอ๊ะทำไมมันช่วงนี้มันจู่ๆสิวต่างๆมันขึ้นเยอะนะคะ แต่มองว่ามันอาจจะไม่ได้กระทบสุขภาพมั้ง แค่รู้สึกมันความสวยมันลดลงอะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Eight of Coins นะคะ เจ้านายหรือผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ขยันพุทงานให้คุณเยอะมากๆนะ แล้วก็บางทีคุณจะรู้สึกเบื่อบ้างนะ ตรงที่งานมันเหมือนแบบมันซ้ำซากจำเจอะแต่มันมาเยอะๆเยอะๆแล้วคุณต้องแบบเหมือนต้องนั่งทำอะไรที่มันแบบ repeat repeat แบบซ้ำๆเดิมๆไปเรื่อยๆอะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบเบื่อๆบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่มองว่าไม่น่าจะมีอ่ะถ้าถ้าถ้าจะมีปัญหากับผู้ใหญ่อะไรขึ้นมานะคะ เดือนนี้มันมักจะเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็เกิดซ้ำเกิดซากนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ การงานระวังเรื่องของความหงุดหงิดหัวหัวเสียนะคะ ฉุนเฉียวง่ายเนาะหรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวคุณหรอก แต่ว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวคนรอบข้างคุณนะคะ หาเรื่องเก่งจับผิดเก่งนะคะ แล้วก็แบบเหมือนแบบเกรี้ยวกราดก้าวร้าวกับเรานะคะ เจอทวงงานแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางบ่อยนะคะ เดินทางปุ๊บปั๊บเพราะเรื่องงานเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะแบบโอ้โหไม่ค่อยได้นั่งอยู่โต๊ะติดที่สักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวก็ต้องแบบไปติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้มีเรื่องฉุกละหุกฉุกเฉินเข้ามาให้ต้องจัดการเรื่องงานบ่อยๆนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณได้ไพ่สิบเหรียญโชคลาภนะ ได้มาจากครอบครัวนะคะ อายุวันเกิดเลขที่บ้านนะคะ อายุวันเกิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะ แล้วก็เอ่ออาจจะเป็นแบบบรรพบุรุษคนที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อายุวันเกิดหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ เลขที่บ้านทะเบียนรถนะคะ ให้โชคนะชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The Empress นะคะ ชาวราศีสิงห์ใครที่โสดอยู่หรือไม่โสดก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากมีน้อง น้องอาจจะมาปุ๊บปั๊บได้ในเดือนนี้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็อาจจะต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์คุณจะมีคน back up อะนะคะ หรือว่าคนหนุนหลังคุณอะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงใจดีใจดีนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณแบบไม่ออกหน้าออกตา ไม่ใช่คนหวือหวาอะไรมากมายนักนะคะอ่ะมีจุดนี้ที่เป็นจุดที่ดีนะคะของของดวงชะตาเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ ด้านล่างนะว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็จะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย